ตอนที่หกสิบเจ็ด
ฮะ
อืม
อ๋อเสี่ยวซาน
ฮะ
ทักษะที่สี่ของเจ้าคืออะไรให้พวกข้าดูหน่อยสิ
ไม่มีอะไรคล้ายๆกับทักษะปีศาจแมงมุมใต้ดินที่เห็นเมื่อวานแค่ต่างกันนิดหน่อย เจ้าอยากดูจริงเหรอ
แน่นอนเจ้าเป็นคนแรกในกลุ่มที่มีวงแหวนหมื่นปีขอดูหน่อยเร็วเข้า
เออ
ฮะ
เออ เฮ้ยไอ้ยักษ์
โอ้ ย่างเงินครามเปลี่ยนเป็นสีดำงั้นเหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันอะ
ตอนปล่อยออกมาไม่มีความผันแปรของลมปราณใดๆ
นี่คือทักษะที่สี่ของข้า ซึ่งเกิดจากทักษะกรงขังใยแมงมุม
โอ้เฮ้ย
และกรงขังนี้ข้าสร้างขึ้นจากหญ้าเงินครามเพราะงั้นจึงเรียกมันว่า กรงขังหญ้าเงินคราม
เฮ้ยออกไม่ได้อ๋อเออเออ
โอ้
เฮ้ย เอ้า
ดูดูแล้วก็ธรรมดาไม่เหนียวทนทานเท่าโซ่ตรวนใยแมงมุม
เย่ออกมาแล้ว
พี่ซาน ทักษะวิญญาณหมื่นปีได้เท่านี้เหรอ
งั้นเหรอ
ทักษะการควบคุมแบบกลุ่มเป็นทักษะของวิญญาจารย์สายควบคุมระดับห้าสิบขึ้นไป นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว
กรงขังย่าเงินครามเพียงอันเดียวอาจไม่เท่าไหร่ แต่ว่าจะทำลายกรงขังต้องใช้เวลาในช่วงเวลานั้นก็เพียงพอให้ทีมสายควบคุมทำอะไรได้หลายอย่าง
พี่ซานทักษะนี้ของเจ้าจะเข้ากันกับข้าไหม
เข้าแน่นอน กรงขังหญ้าเงินครามใช้ชิงลงมือก่อนส่วนเสียงคำรามพญาหงส์ใช้สกัดคู่ต่อสู้ทีหลังขอแค่ใช้มันได้อย่างชำนาญจะแสดงการโจมตีขั้นสูงสุดของพวกเราออกมาได้แน่นอน
ข้ากำลังคิดว่าภารกิจคว้าอันดับหนึ่งของพวกเรามันจะง่ายไปหน่อยหรือเปล่าสัตว์ประหลาดพวกนี้แข็งแกร่งจนน่าประหลาดใจ
น้อยๆหน่อยนี่เจ้าคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งหรือกำลังคุยโวตัวเองกันแน่
แหม เออหลงข้าเพิ่งจะช่วยให้เจ้าสมหวังไปแท้ๆเสียแรงที่เป็นพี่ชายที่แสนดี แหมซบกันซะละ เดี๋ยวพวกเราจะกลับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กันแล้ว ระยะเวลาจากวันนี้เหลือเวลาอีกห้าวันก่อนการประลองรอบคัดเลือกโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง ทุกคนกลับไปพักผ่อนตามอัธยาศัยพรุ่งนี้เช้าให้มารวมตัวกันที่ป่าหลังตึกเรียน ได้ยินทุกคนนะ
ค่ะ
เขาชอบมากเลยอะ ฮะ
หืมฮะ
โอ้ยทำไมอาจารย์ใหญ่ยังไม่มาเอ๊ะ เอ๊ะ นี่ ไปไหนกันหมดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เออ
เออ เออโอ้ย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  เออ เออ นี่
สี่คนนี้เป็นทีมสำรองของพวกเจ้า พวกเจ้าแนะนำตัวกันหน่อยสิ
อัคราจารย์สายโจมตีระดับสามสิบห้า หวงหยุด
อัคราจารย์สายโจมตีว่องไวระดับสามสิบห้าจิงหลิง
ฮะ อัคราจารย์สายฟื้นฟูรักษาระดับสามสิบห้าเจี้ยงจู
โอ้โห
เออ ส่วนข้าคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้วล่ะทุกคนรู้จักหมดแล้วมีวีรกรรมแล้ว
โจทย์เก่า
ทั้งสี่เออหลงบ่มเพาะมาอย่างยากลำบากและเหลืออยู่ในโรงเรียน ถ้าไม่ใช่เพราะการแข่งขันครั้งใหญ่ความสามารถของพวกเขาคงจบการศึกษาไปนานแล้ว
แล้ว การประสานงานกับสมาชิกสำรองจำเป็นต้องฝึกให้คุ้นเคยมากกว่านี้ไหมครับ
นี่เป็นการเสริมกำลังในการต่อสู้ที่จำเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่นี้น่ากลัวกว่าที่ผู้เจ้าคิดเอาไว้เยอะ สมาชิกแค่เจ็ดคนเรื่องพละกำลังหรือการภาษาทักษะล้วนยากจะรับมือกับตารางแข่งขันที่อัดแน่นและมากด้วยคู่ต่อสู้ ทุกคนนั่งลงก่อน อีกไม่กี่วันการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงก็จะเริ่มขึ้นแล้ว วันนี้ข้าจะบอกกฎระเบียบให้ฟัง
โอ้ โห
อืม
โอ้ยโอ้ย
อย่าได้ละเลยเชียว กฎระเบียบเป็นข้อจำกัดบางทีได้เปรียบนำมาใช้ได้
อืม ฮะ โอ้ ว้าว เออ เออคืออืม
การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงจัดขึ้นโดยราชวงศ์จักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิซิงหลัวเป็นงานประลองยิ่งใหญ่ที่สุดได้รับการสนับสนุนโดยสำนักวิญญาณยุทธ ความสามารถของผู้เข้าแข่งขันเป็นรองเพียงพวกหัวกะทิเท่านั้น
โอ้
กฎการแข่งขันสมาชิกที่โรงเรียนส่งเข้าร่วม อายุต้องไม่เกินยี่สิบห้า แต่ละรอบมีสมาชิกเจ็ดคนในระหว่างการแข่งขันไม่อนุญาตให้มีกรณีล้มตายเกิดขึ้น
อาจารย์ใหญ่ ข้อนี้ดูเหมือนไม่ค่อยเหมาะนะครับ ทักษะไม่มีตาถ้าพลาดตายขึ้นมาจะทำยังไง
ที่เจ้าพูดถึงจะไม่ผิดแต่ว่าเจ้าต้องเข้าใจจุดประสงค์ที่สองจักรวรรดิจัดการประลองนี้ขึ้น เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีพรสวรรค์ ไม่ใช่เพื่อต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย อีกอย่างในระหว่างการแข่งขันห้ามใช้ยาหรืออาหารใดๆที่ไม่ได้ถูกทำขึ้นโดยวิญญาจารย์สายอาหารหรือสายฟื้นฟู
อืม
และไม่สามารถใช้อาวุธใดๆนอกเหนือจากวิญญาณยุทธ
แบบนี้อาวุธลับก็ใช้ไม่ได้นะสิ
กฎพวกนี้พวกเจ้าจะต้องจำเอาไว้ ไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันทันที
อืม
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 ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ข้าจะเริ่มพูดเรื่องระบบการแข่งขัน
อ๋ออ๋อ
หินกลมสองก้อนนี้แทนสองจักรวรรดิใหญ่ ส่วนอันนี้คือสำนักวิญญาณยุทธ ทุกๆทีมแบ่งออกเป็นทีมหลักและทีมรองทีมหลักคือราชวงศ์จากทั้งสองจักรวรรดิ ซึ่งจะเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศโดยตรง
ฮะ
อ๋อ
ส่วนทีมรองจะเข้าแข่งขันรอบคัดเลือกพร้อมกับโรงเรียนอื่นๆ
อ๋อ
จักรวรรดิเทียนโตมีเขตการคัดเลือกอยู่ทั้งหมดหกเขต มีทีมมากกว่าร้อยทีม คัดเหลือเพียงสิบห้าทีมเท่านั้น เพราะเขตเมืองเทียนโตมีโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงหลายแห่ง จึงจะมีทีมผ่านเข้ารอบไปได้ห้าทีมระบบการคัดเลือกกับแข่งขันจัดอันดับนั้นไม่เหมือนกัน การแข่งขันรอบคัดเลือกนั้นจะแข่งขันแบบทีม ส่วนแบบจัดอันดับจะส่งนักเรียนเจ็ดคนเข้าร่วมโดยสู้ทีละคน และสามสิบสามทีมในรอบชิงชนะเลิศจะใช้วิธีจับสลากเพื่อคัดออก
เออท่านอาจารย์ใหญ่ทีมที่เข้ารอบแล้วมีสองทีมรอบจัดอันดับมีสามสิบทีมควรจะเป็นสามสิบสองทีมสิครับ สามสิบสามทีมมาจากไหนกันน่ะ
อ๋อ ข้าลืมบอกไป ความจริงทีมที่ผ่านไปรอรอบชิงมีอยู่สามทีมทีมที่สามสำนักวิญญาณยุทธส่งเข้าร่วม ซึ่งพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าทีมหวงโต้แน่นอน
อ๋อ
รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบคัดออก รอบที่หนึ่งทีมหลักทั้งสามไม่ต้องเข้าร่วมรอบที่สองทีมที่อยู่สองอันดับแรกของการแข่งขันจัดอันดับไม่ต้องเข้าร่วมรอบที่สามทีมที่อยู่สองอันดับแรกไม่ต้องเข้าร่วมเหมือนเดิม หลังจากผ่านรอบที่สามไปจะเป็นการแข่งขันของหกทีมรอบที่สี่ทั้งหกทีมจะจับสลากเพื่อพบคู่ต่อสู้ สามทีมที่ผ่านเข้ารอบมาจำเป็นต้องแข่งขันกันแบบทีมและตัวต่อตัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอแค่ชนะทุกสนามสิ่งเหล่านี้ก็ไม่สำคัญ ในรอบคัดเลือก พวกเจ้าจะขึ้นประลองได้เพียงสามคนเท่านั้นหลงหลงขึ้นประลองไม่ได้เพราะว่าข้าจะฝึกพิเศษให้กับนาง
ขึ้นประลองได้แค่สามคน
ถ้าแสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาเร็วเส้นทางข้างหลังจะยากลำบากยิ่งขึ้น
ข้าเข้าใจแล้วครับอาจารย์
ถ้างั้นแผนการต่อสู้จะรับผิดชอบแล้วกัน
ให้หลงกับหงหยวนเป็นสายโจมตีขนาดด้านพละกำลังเป็นแนวหน้าที่มั่นคงและแข็งแกร่งได้ จิงหลิงเป็นสายโจมตีว่องไวโดยเฉพาะวิญญาณยุทธโครงกระดูกของเขาสามารถโจมตีอีกฝ่ายได้โดยไม่ทันตั้งตัว ส่วนคาถาฟื้นฟูของเจียงจูแม้จะไม่เท่ากับของอ้าวซือขากับหลงหลงก็นับว่าเป็นอันดับต้นๆในสายช่วยเหลือ
อืมแม้พวกเขาสี่คนจะยังไม่ถึงระดับสี่สิบ แต่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเพื่อซ่อนพลังแท้จริง สมแล้วที่อาจารย์ใหญ่เป็นคนเลือกเอง ถ้างั้นพรุ่งนี้จะส่งใครไปล่ะ
เจ้าข้าเสืออู
เราสัตว์ประหลาดน้อย
อืมฮะ
เพื่อการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงครั้งนี้ผอ.คนนี้จึงได้ออกแบบเครื่องแบบใหม่สุดเจ๋งมาให้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ โหมันคงไม่ใช่ชุดอย่างคราวที่แล้วหรอกนะ
พวกเราจะคว้าชัยชนะ ไม่ใช่แค่ความสามารถแข็งแกร่งแต่เสื้อผ้าก็ต้องดีที่สุดด้วย
หรือว่า
หรือว่า
โอ้ย เปิดดูสิ โอ้โห น่าเกลียดกว่าครั้งนั้นซะอีกอะ
เป็นยังไงสวยใช่ไหมล่ะ
เครื่องแบบขี้เหร่ขนาดนี้เหมือนกับเหมือนกับ รสนิยมท่านผอ.เป็นยังไงกันแน่
แถมยังมีป้ายโฆษณาอีก น่าชัดเลย
เออมันคือเพื่องบประมาณของโรงเรียนเราน่ะนะคือว่าข้ามีธุระต้องจัดการพวกเจ้าลองใส่ดูหน่อยแล้วกันไปละ
พี่ซานข้าไม่อยากใส่ชุดแบบนี้
ท่านอาจารย์
ถือเป็นการฝึกจิตวิทยาของพวกเจ้าก็แล้วกันนะ
ไปไป
จะดูนั่นเดี๋ยวเข้า
นี่ช้าหน่อย
ดอกไม้ค่ะดอกไม้ดอกไม้
ก็ขอดอกหนึ่งจ้า ค่ะด้วยค่ะด้วย
ค่ะด้วยค่ะด้วย
ว้าว สวยจริงๆเลยนะ
ตาไปหมด
ว้าว คนเยอะมากเลย
เออคือ แบบ ไม่กล้า
ฮะ อ๋อ เฮ้ยเออ เออ ไม่มั่นใจเลย
ชุดอะไรก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
นั่นมันโรงเรียนอะไรอ่ะ นี่พวกเขาเพิ่งมาจากหลังเขาหรือไง ด้านหลังยังเรียกรับโฆษณาด้วยมีทุกแบบจริงๆเลยนะ
พวกเขาเป็นวิญญาจารย์นะแต่ว่าเจ้าดูนั่นในกลุ่มมีเจ้าอ้วนอยู่ลูกร่างอย่างกับลูกบอลแม่ ว่า
เออก็มาไหนๆก็ทำมาแล้วอะเนาะ
แวบ อายชุดมาก ไม่มีใครแวบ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  ฮึบชวับ เฮ้ย ทางสะดวก
เออ
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ต้องหลบต้องหลบสายตาผู้คน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันนอกมันนอก
ชุดอะไรก็ไม่รู้
ข้าไม่อยากใส่ชุดแบบนี้แล้ว
เขียวมาก
ทำลายภาพลักษณ์วีรบุรุษของข้าหมด
วันหลังเราค่อยปรึกษาท่านผออีกที อย่างน้อยต้องเอาตัวอักษรพวกนี้ออก
อันนี้น่าเกลียดสุด
เห็นด้วยเลย
ทำไมพวกเจ้าถึงได้อยู่ที่ลับตาคนขนาดนี้ โอ้ยเอ้ยเออแหมฮึกเหิมกันหน่อยสิพวกเราต้องได้ที่หนึ่งนะ
ที่หนึ่งงั้นเหรอ พวกคังคกคือจะคว้าที่หนึ่งเนี่ยนะ
นี่จะว่าใครเป็นคังคกเออ
จะมีทีมไหนใส่ชุดเขียวอัปลักษณ์อีกแล้ว
ตอกย้ำจริงๆเลย ข้าจะให้พวกเจ้ารู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคังคก
พวกลูกหมาสีขาวจากไหนกันนี่
ว่าใครเป็นหมา
อ๋อ
โอ้ย
เต่านี่
โรงเรียนชางฮุยไม่ใช่เหรอทำไมยังกล้ามาหาเรื่องอีกอะ
พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
อ๋อ
อุ้ย มา